เขาเขาโฟกัสเราอะเรื่องกับโยชิอะ
โอ้ก็ก็ก็ดีนะก็ไม่ได้รู้สึก แย่อะไรก็ดี อืม
โยชิเป็นคนยังไงบ้างในสายตาเรา น่ารักไหม
โยชิน่ารัก ก็ โอ้เขาน่ารักขนาดนั้นนะเนาะ
ทำไมพูดถึงเขาเราต้องยิ้มอ่ะ
สเปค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 ตรงใครกับตรงกับสเปคเราไหม
ก็ตรงแหละ
เออมันอะไรอะไรบ้างในตัวเขาที่ตรง
เออ ก็เยอะอยู่นะ แต่ ไม่เอาไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า ตัวนี้ก็ใช้มาใช้มาเหมือนกัน มันมีจริงๆ ใช้ตั้งแต่ foundation จนถึงแป้งเลยแป้งที่แบบคุมมันด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้จริงๆตัว product ใหม่เขามีเอ่อนวัตกรรมของ Light Reflecting ก็คือการดูดีทุกสภาพผิวเลย สภาพแสง
อ่าฮะ
ดูดีทุกสภาพแสงอือฮึ
ส่วนตัวนายดูแลตัวเองยังไงฮะ
ผมหมอถ้าไปถึงผิวใช่ไหมฮะ
อ่า
นอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆใช่ แล้วก็ใช้พวก skincare อย่างเงี้ยครับเพราะผมเป็นคนหน้าแห้งไง
อ่า
ก็ต้องเติม
อ่า
skincare หน่อย แล้วก็เวลาออกมาข้างนอกก็ต้องมี makeup นิดๆหน่อยๆก็เราก็ใช้ NARS นี่แหละ
แต่หลายคนจะคิดว่า
แล้วตอบมองกลางลูก
โอเค
แต่หลายคนจะคิดว่าสำหรับผู้ชายเนี่ย makeup มันไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่เลยอะจริงๆนั้นนะคิดว่ามีความจำเป็นนะ
จำเป็นครับ คือ สำหรับผู้ชายจริงๆ ถ้าถ้ายังไงมันก็ต้องมีรอยอยู่แล้วแหละ คือยังไงสภาพผิวเรามันต้องมีหลุมหรือมีผิวไม่สม่ำเสมอกันอย่างเงี้ย รองพื้นตัวนี้ช่วยได้
อ่า
อือฮึ
ฝากไหมฝากไหมฝาก
ครับ
ดีๆดีครับลูก
ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับของ NARS นะครับ เป็นทั้งรองพื้นนะฮะรวมไปถึง color เลย เป็นแป้งด้วย แป้งนางฟ้า
อ่า
อันนี้ก็เป็น product ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งครับ
อ่ะอัปเดตเลยอัปเดตอัปเดตเป็นไงบ้าง
อุบัติเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จมูกเรา
หมวดเหตุอันนี้เหรอ
เออ
อันนี้ก็ใช้ NARS ปิดเหมือนกันนะ นี่ <laughs> คือตอนนี้มันยังแดงอยู่เลย คือผมมาเอา ดำน้ำลงไป แล้วก็เอาหน้าไปขูดกับสระน้ำพื้นสระน้ำอย่างเงี้ย
ดำเพื่อ
เพื่อ
อยากดำ
ไม่แต่เราเราไม่รู้ระยะหรอกว่าพื้นสระมันขนาดไหน
ผมไม่ได้ใส่แว่นตาไง ผมไม่รู้ว่าพื้นมันอยู่ตรงไหน มันลึกแค่ไหน ผมก็เพลิน
อ่า เออ
ถากเข้าไป
จมูกเราก็โด่งซะด้วยสิ
ห้าเข็มเลยเหรอ
ห้าเข็ม
เลือด
เราไม่ได้เย็บวันแรกนะคือเว้นมาอีกวันหนึ่งเพราะคิดว่ากะว่าไม่เย็บ
อ่า อืม
ช่างมันปล่อยมันติดกันน้ำแล้วก็ลงทะเลเล่นเซิร์ฟต่อ
นี่
แล้วมีหมอที่หาดอะเจอหมอพอดี หมอเขาบอกขอดูแผลหน่อย
อ่า อ่า
หมอบอกไปเย็บเถอะ <laughs> เดี๋ยวหน้าเป็นหลุม
มันมันไหลเยอะไหมมันถึงว่า
ใช่ ตอนนั้นมีเลือด
เพราะเพราะเนื้อมันหายไปเลย
โอ้
เนื้อมันถากหายไปเลยแล้ว ต้องเย็บเอาแบบข้างล่างอะดึงขึ้นไปปิดข้างบน
อ่าฮะ
อ่าฮะมัน
ตอนเย็บแรกๆจมูกก็จะเชิดขึ้นนิดนึง
มันนอยหรือเครียดอะไรไหมแบบมันต้องเสียโฉมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่เลย
<laughs> มันก็สนุกดีอ่ะ คือ ตอนหลังจากผมกลับมา แล้วต้องไปถ่าย เอ็ม วี ของพี่เล็กกิซี่คาเฟ่เขาชอบ character มากเลยแบบแปะ
อ๋อ bad boy bad boy
แปะเออ
ได้ได้งานไปอีกเอ้า
แปะ ได้ไง <laughs> ได้ character ไปอีกอะไรเงี้ย
แต่จังหวะนั้นเราไม่เราไม่รู้สึกเจ็บหรืออะไรเลยเหรอนะ
มันน่าจะชาพี่เออกำลังสนุกอยู่ด้วยมั้ง
อ่า
เห็นในคลิปในไอจีไหมว่าแบบขึ้นมายังขำอยู่เลยอ่ะ
อ่า
อืม
แต่เลือดเราไหลเยอะมากเลยนะ
ไหลไหลเยอะไหลเยอะ ไหลสักพักหนึ่งก็เริ่มแบบเออเริ่มเจ็บละเริ่มแบบไปล้างอะเริ่มแบบ ไม่ห้าวละ
เออ
อืม
เราต้องต้องระมัดระวังตัวอะไรต่อไปเราจะทำมากิจกรรมอะไรแบบนี้ไหมนะ
ก็คงเหมือนเดิมแหละครับ
เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดเลยเหรอ
เล่นเหมือนเดิม
คงเล่นเหมือนเดิมนะมันด้วยความสนุกอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมีแผลอะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดต
เอาใหม่และและนี่คือมันจะแบบหายเป็นปกติเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมเลยเหรอหรือว่ายังไง
ยังไม่แน่ใจเลยครับคือตอนนี้มันไม่นูนมากแต่ว่าเรื่องรอยสีมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังไม่รู้ก็ทาแผลไปเรื่อยๆ
อันนี้พี่เขาเป็นนายหน้าที่นี่ อ๋อหลอกหลอกหลอก
หลังไมค์แล้วกันนะหลังไมค์หลังไมค์ผมหน่อย
โป๊ะป่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะเออเดี๋ยว
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ อ่ะรอให้เป็นก่อนค่อยว่ากัน
อ่าใช่
อาถามเรื่องงานบ้างนะเป็นไงบ้างช่วงนี้มีซีรีส์เป็นไง
งานช่วงนี้ก็มีซีรีส์ครับถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งเอ่อถ่ายกับอิงฟ้าชาลอต
ว่าอ่า
ใช่ก็เพิ่งถ่ายเมื่อคืนนี้เหนื่อยมาก
อ่า เออ
อืม
คือเรื่องนี้เป็นไงฮะบทบาทในเรื่องเป็นไงฮะ
หยดฝนเอ่อ หยดฝนกลิ่น
ที่กินสนุก
กลิ่นสนิมถูกแล้วใช่ไหม <laughs> หยดฝนกลิ่นสนิม
เออ
อือฮึ
เรื่องนี้เป็นไงฮะตัดสินใจรับเพราะว่าอะไร
เอ่อ นักแสดงด้วยทั้งอิงฟ้าชาลอตแล้วก็นักแสดงร่วมอื่นๆแบบน่าน่าเล่นด้วยมาก แล้วก็ตัวบทเนี่ยมันก็มีความซับซ้อนนิดนึงอะไรเงี้ยอืม เดี๋ยวรอดูในเรื่องดีกว่าน่าจะพูดเยอะไม่ได้อะไรเงี้ย
มันเป็นซับซับซ้อนในเรื่องของเส้นเรื่องของตัวละครหรือซับซ้อนในเรื่องของอารมณ์ของตัวละคร
ตัวอารมณ์เลยเพราะว่า background เขา มีเขาเรียกอะไรมันเจอปัญหามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย แล้วมันก็มาสะท้อนออกนะปัจจุบันอืม พูด
ว่ามันยากไหมนะถ้าว่ามันอารมณ์มันต้องซับซ้อนขนาด
ยากยากนี่ผมไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรเงี้ยด้วย
เออ
เออแต่ก็ดีเป็นเป็นจุดที่ทำให้เราได้ ได้ไปหาอะไรใหม่ๆ
เออ
หาความรู้ใหม่ๆเข้าตัวหาเครื่องมือใหม่ๆเข้าตัวด้วย
เออ ได้ challenge ใหม่ๆเราเรามีความกังวลเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรมากที่สุดสำหรับ
ได้ challenge ใหม่
ในซีรีส์
ซีรีส์เรื่องนี้
ๆนี่แหละไอความซับซ้อนของตัวละครตัวนี้แหละ
เรื่องนี้เลยที่กังวลมากที่สุด
ใช่ ใช่กังวลครับ
เป็นยังไงบ้างทำงานกับอิงฟ้าชาลอต
เออได้ธรรมชาติ
ดีฮะน่ารักมาก
เออ
แบบรั่วกันหมดเลยแบบตลกทำงานในทีมแล้วตลก
เออ
แต่เขาขึ้นชื่อเรื่องการความสามารถด้านการแสดงและอิงฟ้า
ใช่เก่งมาก
เออ
ทุกคนบอก
เล่นแล้วแบบ flow มากเล่นเล่นด้วยแล้วแบบรู้สึก คือเราก็รู้สึกไปเขาก็ไปแล้วก็มันก็ไหลไปด้วยกันอะไรเงี้ย แบบ cut แล้วแบบเอ้าเมื่อกี้เราทำอะไรกันไปวะอะไรเงี้ยเออ
เออ แสดงว่าเขาส่งให้เราดีมาก
ส่งดีมาก ใช่ แบบดี
เราเรามีเกรงเกรงเรามีเกรงเกรงเขาไม่อยากฉายาของเขาเรื่องความสามารถในการแสดง
แรกๆ คือตอนอ่านบทกันอ่ะ read through กันอ่ะก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันมากแต่พอแบบไปอยู่ในกองแล้วได้สนุกไปเล่นด้วยกันไปอะไรด้วยกันมันก็อืมโอเคละ joy ครับ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคุณ
ก็เรื่อยๆครับ <laughs> เออ
เรื่อยๆคือเท่ากับ
เรื่อยๆเท่ากับว่าก็มีคุยคุยบ้างอะไรเงี้ยอืม
อ่ะคุยคุยกับคุยกับใครก่อน
กี่คนกี่คน
<laughs> ไม่เอาไม่บอกไม่บอก
คุยกับใครก่อน
คุยกี่คน
ไม่เอาไม่บอกไม่ไม่บอกว่ากี่คน
มันมีมันมีกระแสข่าวแพรมแพรม
คือจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะว่า
ทำไมล่ะ
เนี่ยที่มีไมค์จ่อผมเยอะขนาดนี้เนี่ยครั้งแรกนะ
อ่า
อ่า
คือถ้าผมพูดไปแล้วแล้วผมไม่มีไมค์จ่ออีกแล้วอ่ะ
อ่า
มันจะเยอะกว่านี้
มีสิ
มันจะเยอะกว่านี้
สิ่งนี้มันจะถูก record ไว้ไง
เออ
แล้วผมไม่มีโอกาสมาแก้ตัวไง
เออมันจะเยอะกว่านี้เธอเธอเธอต้องแพรมแพรมมาก่อน
จะมีเยอะกว่านี้เหรอ
คุยคุยนานคุยนานไหมคุยนานไหม
<laughs> อะไรนะ
คุยนานไหม
มันมีกระแสข่าวมา
สักพัก
เออ
เออ
แล้วเราทีนี้คนที่เขาจับเราจิ้นกับโยชิเขาจะเสียใจไหมอ่ะ
จิ้นกับโยชิยังไงคะ
อ๋อ ก็ไม่รู้หรือว่าโยชิหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ย
อ่าตอนตอนลงคู่จิ้นหรือ
ไม่รู้ เราไม่บอกดีกว่าเราเราไม่เราไม่อัปเดตตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราเราไม่มีพื้นที่มาแก้ข่าวใช่
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราติดตามใน ไอ จี แล้วกันเดี๋ยวจะมีอะไรอะไรออกมาเรื่อยๆ
แต่ความรักคนที่คุยนี่คือยังไงคะ
อะไรนะฮะ
คนที่คุยนี่คือยังไงคะเป็นคนในคนนอกวงการหรือยังไง
ยังไงคืออะไร บอกแล้วไม่อัปเดตดีกว่าไม่เอาดีกว่า
กับกับกับโยกับโยชินี่คุยบ่อยไหมหมายถึงเรื่องงงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุยบ่อยไหม
คุย ใช่คุยเรื่อยๆคุยกันอยู่เรื่อยๆ
เคยไปดูหนังด้วยกันไหมเคยไปดูหนังด้วยกันไหม
คุยอยู่เรื่อย
แหมไม่เอาไม่บอก
เคยบอกเคยบอก
ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวมันมีรูปหลุดมาแล้วเดี๋ยวก็เห็นเอง
แต่พี่คนนี้เห็นมา
อ่า
แต่ถ้าไม่หลุดก็ก็แสดงว่าไม่มี
ๆมันเยอะแล้วไหม
พี่คนนี้เห็นมาที่เดอะมอลล์บางกะปิ
มันมันเยอะแล้วไงรูปเราอ่ะกับโยชิอะมันเยอะแล้วมันเยอะแล้วมันไม่น่าหลุดแล้ว
ไปเจอตอนไหน
เขาไม่เรียกว่าภาพหลุดแล้วเขาไม่เรียกว่าภาพหลุดแล้ว
ไม่เอาเราไม่พูดสถานที่
เออนั่นแหละนะ
ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
กับโยชิเหรอ
ก็เขาจะได้เอาไปจิ้นต่อจะได้มีงานคู่ไง
เออ เออ
เพื่อนสนิท
จะได้มาออกมาพูดอีกรอบนึง
เพื่อนสนิทโอเค
ใช่เอาเพื่อนสนิทแล้วกัน
แต่ก็ยังโสดอยู่สำหรับเรา
ยังโสดอยู่
อ่ะแล้วคนที่คุยคุยอ่ะ
แต่มีคนคุยเออ
ก็ไม่รู้คนไหนไง
เอาไม่คนหลายคนหลายคน
ไม่ได้คุยหลายคน
โซโซโซ
<laughs> นั่นแหละเออก็โสดโสดอยู่นะฮะ
เอาโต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  อ่ะ หมดแล้วอ่ะถามเรื่องน้องกัน
คือ
ไปไปไปเล่นเนวีกับโยชิมาเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีดีดี happy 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 มาก
หรอ
happy ทั้งตอนถ่ายทั้งตอนที่มันออกมาแล้ว feedback ดีอะไรเงี้ย
จะมีงานคู่กันอีกไหมจะมีทำอะไรด้วยกันอีก
น่าจะมีเรื่อยๆครับอืมก็มีคุยคุยกันอยู่แบบว่า
คุยคุยคุย
งาน
อ๋อคุยงาน
คุยคุยงานกันอยู่
นอกเรื่องไม่มีคุยกันเลยเหรอ
เขาจะไปที่นู่นปะ
มี
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามี
ไม่บอก
เคยเคยเคยบอกฝันดีไหม
<laughs> อะไรนะ
เคยแบบคุยแล้วบอกฝันดงฝันดี
ก็ก็มีไม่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 รู้ไม่รู้ไม่รู้